เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า
Sing, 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 sing.
โอ้โห เม็ดส้มหรือเปล่าครับนายจะลูดใส่เราใช่ไหมล่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้แกจะโดนฉันทั้งเกมยีนารอก่อนมันเวทกูอีกแล้วเหรอวะ ไอ้พวกบ้าที่แม่งอดทนกันไปก่อนนะจ๊ะป่าจะออกไปเล่นได้ดูนะเวลประมาณเวลหก อุ้ย อุ้ยทำไมมาอีกทีแล้วแบบ โอ้โหประกบดาบ ไหลไปนู่นประกบดาบ โอ้โห ประกบดาบเหี้ยอะไรวะเนี่ย ประกบดาบไอ้สัสโหดเกิน
ศูนย์จุดสาม
อุ้ย ยีนาเม็ดส้มปะเนี่ยชมมันก่อนชมมันก่อนมันจะได้เขินชมมันก่อนเม็ดส้ม ปะครับ อุ้ยมันตบเพื่อนกูอีกแล้วไอ้สัส เม็ดส้มหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหโหดเกิน เอาเรื่องจัดเลย
แม่งเดินเกมไวมากไอ้ทีม
ถือว่าคนดูคนดูว่ายีน่ามันของจริงป่ะครับแม่งโคตร โคตรเอาโคตรตึง อุ้ยเดี๋ยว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 เชี่ยแล้วเนี่ยมันจะเยอะเกินไปแล้วยีนามึงโห คาปงคาป้อม เอาเยอะนะเอาเยอะเกินไปละ
ข้างบนสาม
ไม่ตีให้ตายโดนเตะดิครับ
เฮ้ยปิดปิดซ้ายได้ปะ
ได้ได้ได้อยู่
ไล่ทอนไล่ทอนไปให้ละ สวย
มันจะโดดข้ามหน้าผานั่นไปน่ะเหรอไอเชี่ยยีนาอยู่ไหนเนี่ยโอเคกูสบายใจละขอแค่เห็นยีนาอยู่ในแมปฉันก็สบายใจเอาไปเลยครับจังหวะนี้เขานัวนัวกันอีกแล้วโอ้โห
ว่างสุด
อย่างนัวครับผม
เอามันให้ตาย
ตอนนี้ยีนาแบบเล่นด้วยความมั่นใจแบบสามสิบ สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบจุดสามสิบก็เฮียละสามร้อย นายจะรูดใส่เราใช่ไหมล่ะ เฮ้ย เฮ้ย มึงไม่ได้แดกกูหรอกไอ้แกจะโดนฉันทั้งเกมยีนา รอก่อน รอฉันมีของก่อนก็โดนฉันแน่
ดุเดือดจังวะเกมนี้ มันบินตกแล้วนะ
ฉันจะบอกอะไรนายให้นะ เฮ้ย
หมั่นโดนปะวะ
โดน <laughs> เหมือนไม่เข้า
<laughs> มันโดน
เหมือนมันยืนให้กู เหมือนมันยืนให้กูปั่นด้วยซ้ำไอ้เหี้ย รอไว้รอตีนไว้เยอะๆเล่นเยอะๆเลยเล่นเยอะๆเลยให้มันบินเลย
รอไว้รอไว้รอไว้เนี่ย
เออเออยังไงเออเออวาร์ปด้วยเออเออเอ้ย เอ้ยสวัสดีครับ
มือ เฮ้ยหนักโคตรไป
อุ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันรอดไอ้เหี้ยมันฟิกรอดไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมันร้อง
มา ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเออเออ ซาต้ารอดได้ไงวะไม่ใช่ละกูว่าโปกูว่าแม่งโปไม่ถูกต้อง เพราะว่ามันไม่ถูกต้องเท่าไหร่ อ่ะคนดูคนดูคิดคิดดูเอาครับว่าแบบเฮ้ยคือซาต้ามันเลือดน้อยมากอ่ะแล้วมอทอสกับฮาเตะลุมกันสองคนไม่ตายอ่ะคนดูคิดเอาเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น กูเหมือนกูต้องมาช่วยนะ เหมือนกูช่วยไม่ไหว
วิ่งเร็วพี่วิ่งเร็ว
ไหวว่าไหวว่าเล่นสุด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 เอาเฮียนี้ด้วยเอาเฮียนี้ด้วยเอาเฮียนี้ด้วย อ้าว
ข้างหลังโดนทรอน
ข้างหลังโดนได้ไงอย่ามันรอดไปได้ อย่ามันรอดจะไปดักทางขวา อย่ามันรอดตอนมันเข้าป้อม ตอนมันเข้าป้อมอ้าวเฮียแม่งยิงป้อมกูด้วย
เหี้ยว่า
ฮัลโหล คุณนึกว่าป้อมจะยิงมันตายแม่งยิงป้อมตายเฉย
เอา
เอ้ย
ถอยวะ
ยากอยู่
ไม่มีเวฟ
เชี่ยมันแมงวันวะ <laughs> วิ่งวิ่งวงวังวงวัง โอ้โหโดนไปดิครับดอกนี้ นาคอสถึงกับมึนตึบเห็นดาวเลย
มึนตึ๊บเห็นดาวเลย
อ้าวฟิกเกอร์เหรอครับต้องโดนนะครับอย่างนี้
สวย
ใส่ทุกอย่างที่มีแต่ไม่เอาถั่วงอก
เกาเหลาเหรอ กินเกาเหลา
ฮาเตะสั่งเมื่อฮาเตะสั่งก๋วยเตี๋ยวใส่ทุกอย่างที่มี ก็มาดิ
เวกรับ โอ้โหมันเยอะเกินไป
ลาก่อน ขอให้โชคดีอย่านะคอสฉันรู้ว่านายหิวฉัน ฉันรู้ว่านายหิวฉันกระโดดเข้ามาดิ ตีธรรมดาเพื่อตีธรรมดาเพื่อดูดเลือด ฮาเตะเม็ดส้มน่ะเขาไม่ใช้ skill มีอะไรหรือเปล่าครับมีอะไรหรือเปล่าฮะฮะ ใส่ทุกอย่างที่มี ฉันว่าเกมนี้ฉันต้องมีตายเกิดสักหน่อยละ ดูเหมือนทุกคนหมายหัวฉันนะ เดี๋ยวแล้วบัฟปูกูไปไหนเนี่ย
คุณเกิดคุณเกิด
เฮ้ย ยีนา
เฮ้ยยีนะรุดเดียว
วันนี้วันตายของเจ้าฉันจะบอกอะไรให้นะยีนาซีซั่นเนี้ยมันเป็นซีซั่นของทุเรียนไปแล้วไอ้น้อง มันไม่ใช่ซีซั่นของมะม่วงแล้วเม็ดมะม่วงอะไรมันไม่ได้แล้วนะ เป็นซีซั่นทุเรียนไปดูสเวนเซ่นนู่นน่ะเขาไม่ขายแล้วมะม่วงอ่ะ
ลั่นลั่น
อยากจะไปกูในบิด ซาต้าบินห้าเมื่อไหร่ก็ตายเลยแล้วกันนะ ไหวนะไหวนะด้านซ้ายอ่ะมันไม่เอาต่อมันกลัวไง นี่มันไม่เอาต่อครับวัยรุ่น
มียีนาตัวหนึ่งว่ะ
ตายซะเถอะ ทับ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 เออว่ะ ทอนบัฟมาล่าสุดนี้มันไม่มีคนเล่นเลย ลาก่อนครับซาต้า
มาถึงฮีโร่ที่เนี่ยเหรอเอเวนเหรอ โนบิตะ
เออโนบิตะมันไม่มีคนทำไมไม่มีคนเล่นเลยวะอุตส่าห์บัฟมาโอ้นาคอสหนีหนีตึงด้วยหนีขวา นาคอสหนีขวาแบบตึงๆขอบคุณสามสิบดาวคุณทิติพงศ์นะครับ อายาโลมน่าจะล่มจมนะครับไอ้ฝั่งตรงข้ามมีคนออกไอ้นี่วะมันมีคนออก Shield of Loss วะ อะไรวะเนี่ยมาทำไมเนี่ย นายมาทำไมเนี่ยโนบิตะคุง อ่ะ
ตายโดนดันว่ะ
ซ้ายโดนดันไม่นะยีนา นายใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งทำร้ายป้อมฉัน
นาคอสมีตายเกิดแล้วก็ยีนากำลังจะมีเฟนริวหรือเปล่า
มันกำลังดักตบเราโหยีนาคุมเวฟดุจัดเลยวะ
ยีนาเฟนริว ทอนเฟนริวละ
โหเชี่ย โดนทีเดียวตัวแตกเลยปะเนี่ย ซาต้าบินหนีแปลว่า cooldown แค่หกวิเดี๋ยวมันก็มีใหม่ ศึกหน้า dark ตึงๆสินะ
ทอนครึ่งหลอดสบายแล้ว นาคอสเกิด
กูหมดว่ะเจอกันยีนาน่าจะสู้หยา late game ไม่ได้ละน่าจะสบายละเรารอซ้ายดันสูงแล้วโผล่ซ้ายอ่ะน่าจะเปิดได้ก่อน เฮ้ยโซนสวยเนี่ยเปิดได้แล้วว่ะ
นี่คือมอทอส
เปิดได้แล้วว่ะขอ carry ช่วยครับ
เออ
เจ็บมาเนี่ยฮาเตะไม่มีดูดเลือดโอ้โห รวมขวาสามทางแล้วก็จบเกมนะ slow ไปเลย slow ไป กิ้งสิจ๊ะ นาคอสกิ้ง
ไอ้เหี้ยนาคอสติดใบ
นาคอสไม่หนีวะ
นาคอสโดนใบ
อ๋อเหรอ
เออไอ้เหี้ยโคตรคุ้มอะเกมเนี้ย
เฮ้ยเอาเหี้ย อืมฉันละเบื่อท่าถุยน้ำลายของนายจริงๆเลยซิป โคตรแอคอะครับ โคตรแอคอะครับโคตรแอคเลยครับฮาเตะ เรามาดูเฉลยกันดีกว่านะครับว่ายีนาเม็ดอะไรครับจังหวะนี้ และคำเฉลยก็คือคือคือเม็ดเขียวนั่นเองนะครับแต่มันเล่นดีนะ โอ้อดีตเม็ดม่วงเหมือนกันกูว่าแล้วเล่นได้ระดับเนี้ยมันต้องมีของบ้างอะเม็ดส้มอันเลนแล้วก็อดีตยีนาเม็ดม่วง เรามีเฮเลนในการต่อกรระยะไกลนะแต่ว่าโอ้โห โบ๊ะเข้าให้หัวแตกเรามีเฮเลนในการต่อต้านระยะไกลแต่ระยะใกล้เนี่ยเราต้องเล่นกันเองนะหยานเหยินเนี่ย
โอ้โหโดนกูแล้วเพื่อนไม่น่าบอกให้เลย
จริงปะเนี่ย โอ้โหเกินปุยมุ้ย น่าจะฟิกปะเฮ้ยสวยอยู่นะ
มันมึงเห็นไหมเนี่ยโจ๊ก เออ
ได้คืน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 ลิกเตอร์ก่อนลิกเตอร์ก่อนลิกเตอร์ก่อน กูมีหนืดนะโอ้โห flicker ไถยาวต้องดูสถานการณ์การเงินว่าเป็นยังไงสถานการณ์การเงิน เท่ากันแต่สถานการณ์ป่าจะย่ำแย่นิดนึง ลิกเตอร์ไอ้นี่ปะลิกเตอร์โรมปะ
ลิกเตอร์โรมจะวิ่งไล่เตะ
ฟอร์เรนด้านล่างนั่นน่าจะโดนรัวอยู่โจ๊กเกอร์อืมโอ้เสียดายจัดเสียดายแบบสุดๆฉุดไม่อยู่ เกมแรกเปิดมาก็ตรึงแล้วครับพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแล้วไม่อยากเรียนคณิตทำไมอะครับ ออกจากสนุกนะครับคณิตเนี่ยมันเป็นวิชาที่ไม่มีคำว่ากึ่งกลางนะ ชอบก็ชอบไปเลยนะไม่ชอบก็ไม่ชอบไปเลยนะ ฮาเตะสู้มูราดไม่ได้หรอกนะ
บนสาม
เราอย่าไปห้าวกับเขาเลยดีกว่า
อยากขึ้นบน
โอ้กว่ากูจะออกโรงได้นู่นนะเวลแปดนู่นนะ
สายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่าย
ไม่น่าไหวนะ กับมูราดเนี่ย ต้องเป็นต้องให้คลิกซี่มายกแต่แบบ ไม่รู้ไม่รู้คลิกซี่มีไม่รู้คลิกซี่อัพอัพ skill การต่อต้านมูราดมาหรือเปล่า แม่งดาบโหดไปฝั่งนู้น แก้แบบแก้ทุกอนูมิติ โอ้โห
ยก ยกไม่โดน ฮิว
ค่อยๆเล่นกันไปครับเกมนี้
เขาเอาเยอะเขาเอาเยอะ
เฮ้ยคลิกซี่เหรอ
เขากำลังจะตาย
คลิกซี่ได้อยู่ เฮ้ยระบับฟ้ากูอยู่นี่ไอ้เหี้ยมึงเดินไปไหนเนี่ยมึงเดินเข้าพุ่มทำไมกูอยู่ตรงนี้ไอ้บ้า
เกอร์
สวยครับ ลองโดนจับเฮ้ยคิกซี่กูเอาเรื่องอยู่เว้ย คิกซี่เราฝากจัดการมูลาดด้วยนะเพื่อน ในช่วง late game อ่ะ มีแค่นายแล้วล่ะที่จะจัดการมูลาดได้ในเกมนี้ จบแล้วฟลอเรนติโน
ที่ออกจากตัวลอง
เอาฟอร์กูไป
<laughs>
<laughs>
โอ้โหแมวเยอะว่ะ ฮิว
อามูลาดเข้าขวาไม่ฟลอเรนติโนเกมนี้นายจะออกไอ้นี่ทำไมนายจะออกรองเท้ากันซีซีทำไมนายออกรองเท้าเหล็กสิเกมเนี้ย เราเล่นแท้งล้วน
วันนี้ขอไปตอกสด
มีอติ สวยงาม
เฮ้ยเอาเฮเลนรับแล้วสู้มูลาดก็ไหวนี่หว่าเย็ดเด้อ
มานาหมด มานาหมดมานาหมด
ความรู้ใหม่ ไม่นะ ป้อมของข้าเหลือไว้สักหน่อยก็ยังดีมันจะแตกหมดทุกเลนแบบนี้ไม่ได้นะเพื่อนมึงดูตังค์ดิไอ้เหี้ยกูรวยอยู่นะมึงมามึงเล่นมึงมาเล่นกับกูเลยสัตว์มา
กูเล่นกับมึง
เฮ้ยกูไปหาตังค์มาจากไหนวะไอ้เหี้ย <laughs> ยิ่งกว่าเจ้าสัวดูไบไอ้สัตว์เฮ้ย กูรวยเกิน
ไม่ทันเลย
เฮ้ยเฮ้ยฮิวกู
เฮ้ยกูติดแทบล้านคิว
ฮิวไอ้เหี้ย
ไม่ทัน
จบแล้วความรวยที่สั่งสมมาไอ้เหี้ยโดนลิกเตอร์เตะสองทีจะหมดหลอดอะไรมันมาแรงขนาดนั้นวะถามจริงเหอะลิกเตอร์อะไรอะลิกเตอร์
เจาะฟ้าเสื้อฟ้าลิกเตอร์ลมสายโจมตีล้วน
ลิกเตอร์เจาะฟ้าชิ้นเดียวเตะสองทีเลือดจะหมดหลอดมันเกิดเรื่องบ้าอะไรเกิดขึ้นน่ะเชี่ยโลมอย่างแบกเลยฝั่งนู้นเชี่ยโลมหกสองฮัลโหล ทิ้งล่างไว้ไกลยิ่งนักละไอ้มูลาดตัวนี้
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
โอ้ยนิดเดียวก็ไม่มีใครมา
โอ้ยหนีกันเก่งจริงๆเลย พิกซี่เราฝากยกด้วยเพื่อนสวยครับขอบคุณครับ
สวย มาจับแล้วมาจับแล้ว
ให้ยัดดิครับยัดดิครับจังหวะเนี้ย ลิกเตอร์มันจะเตะแล้วเอ้ยนิกถอยก็เลย มึงเลือดน้อยจังอะไอ้เหี้ยมึงฮิวขึ้นมา
ไม่มีกูสามวิสามวิแป๊บนึงกูดาว
ฮิวขึ้นมา
ฮิวฮิว
แรงจังนะยิงยิงแรงจังนะมึง
ฆ่ามัน
มึงนี่ยิงแรงเหลือเกินนะ
ขอรีแป๊บขอรีแป๊บมานาหมด
ฝั่งตรงข้ามเหลือหยานกับเอลสูเมื่อกี้หยานแม่ง แพทนี้โรมคือ assassin นั่นเด แม่งโคตรแบบไอ้นี่เลยโคตรจะซูโกยเดซึเนะ map อย่างมืดอะผมบอกเลยไม่รู้จะโดนลิกเตอร์เตะวันไหน ช่วยได้นะช่วยได้นะ
ร้านดัก
ระวังมูลาดเข้าทางขวาขอฮิวเพิ่มหน่อย หยานบอกหวานช่ำ
ร้านอยู่
<laughs> วนอะไรของมึงเนี่ย มีอีกป่ะมีอีกป่ะ สดชื่นสดชื่นโจ๊กเกอร์ฝากซ้ายหน่อยครับโจ๊กเกอร์ครับโจ๊กเกอร์ครับโจ๊กเกอร์ซ้ายหน่อยครับ
หกวิจะมี ข้างหลังเข้า
แม่ง ปิดไมค์เล่นกับกูอีกไม่เป็นไรมีฟลอเรนติโนอยู่
รู้ล่ะ
โอ้โหเว้ยซูมตัดคลิปเว้ยเอาบาบูมาหน่อย
คลิปหมดคลิปหมดคลิปหมด อันตีรับอยู่สวย อันตีกูดาวสามสิบวิ
สิบสี่นาทีจ้ายึดยึดเอาขวาเนี่ยไอ้เชี่ย นี่ไงลิกเตอร์
ไอ้เหี้ยกูโดนจับ
สาเหตุที่เพื่อนเติมช้ารู้ว่าเพราะอะไร
เพราะว่า
คีปไม่ดันไงล่ะ ฝั่งตรงข้ามโอเค ยังไม่มีใครทำ Shield of Loss กูยังไหวอยู่ กูยังเข็งเฮ้ยฟอเรนติโนแทงล้วนกูมาแล้วเว้ยมึงมึงสับฟอเรนกูไม่เข้าและไอ้มูลาด
ร้านดึกเฮ้ยสไลด์ก่อน
กลับไปกลับไปต้องกลับไปที่เดิมแล้วโดนเพื่อนกูกระทืบซะ
สิบห้านาทีตอนนี้ สวยครับ
ขอโทษที่ลาดไม่ได้ตั้งใจ
มันพลาดมันพลาดมันพลาด มันพลาดมันพลาดแล้ว
เอาดาร์ดีกว่าดันกลางไปก็โดนกาวดักหนูเฮ้ยมันต้องมีคนโซนปะมันเหลือใครอ่ะ
อเลเตอร์กับ อะไรวะ วิกเตอร์
กูยังยืนยันคำเดิมว่าทีมกูแม่งไม่สนใจ wave ส้นตีนอะไรเลย เฮ้ยไปไหนกันวะเนี่ยมึงทำ wave ก่อนได้ไหมผมพระจังพระจังทำช่วยพระถังทำจังช่วยกูด้วยอ่าเราดันแค่นี้แหละเดี๋ยวเราต้องปล่อยซ้ายแล้วก็ก๊อตอยู่ขวาใช่ปะก๊อตอยู่ขวาปล่อยซ้าย
ใช่
ฟอเรนฝากทำซ้ายอีก wave นึงครับ wave เดียวพอนะ
เฮ้ยดาร์กถึงที่แค่ดาร์กระเบิด
เสียก๊อตว่ะ แต่เรายังมีนี่อยู่นะลูกลูก dark ลูกก๊อตอะไรเนี่ย ระวังระวัง
เฮ้ยมันจับไปละ
ได้แค่นี้ว่ะ
สองต่อสามไหวหรือเปล่า
ไหวเจอปะล่ะ ยกเว้นไม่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 ไหวกาเลต
ไหวดิวะ สวย ไหวหมดอะ ไม่มีอันติแล้วรับผู้หลานไม่ได้ไม่มีอันติรับผู้หลานไม่ได้
ไม่ตายวะเย็ดเข
ยิว้
skill หนึ่งมาหากูที นั่นแหละเอ้า เฮ้ยโดนเฮียอะไรตายวะเฮ้ยโดน เฮ้ย
โดนอะไร
รถถังยิงวะ
ก็ถังเหรอ
รถถังเหรอเฮ้ยกูโดนเฮียอะไรตายวะเฮียอะไรอ่ะ
บ่ได้โดนหลอก
โดนอะไรตายวะเนี่ย
แต่ถูกนอกใจ
ไอเยสแหมมคีปเวนไอ้ฟัด
เฮ้ยไม่มีใครมา
สตันมัน
ตันอยู่ มึงทำลิงกันหน่อย
เฮ้ยดูฟอร์เรนหน่อยดูฟอร์เรนหน่อยดูฟอร์เรนหน่อยดูฟอร์เรน ดูฟอร์เรน ยานเข้า
ขวาอย่างเข้าร้าน
ช่วยด้วย
มีรถถังคันหนึ่งกับ
มึงมีฮิวไหม มึงมาฮิวให้กูก่อนอย่าไปยืนใกล้มันเลย
กำลังไป ห้าวิห้าวิกวนตีเลย
อ่าน่าจะจบได้นะ เดี๋ยวลิกเตอร์มันต้องเข้ามากระเทาะ
มิสเตอร์กลับบ้านไปละ
คลิปเรา ไม่เป็นไรเรายังมี wave อีกชุดหนึ่ง ปล่อยแม่งกระเทาะไปปล่อยแม่งกระเทาะไปหลีกท้ายมันกระเทาะไปอยากกระเทาะกระเทาะไปเลย แต่มูหลาดมาอีกหนึ่งว่ะ โอเคสวยครับ โจ๊กเกอร์นะ ไม่ทำ wave เลยนะวันๆอยู่แต่เลนกลางนะเราเนี่ยตัวเราเนี่ยมันตายยากนะไปทำ wave หน่อยก็ได้มั้งแม่งเล่นเป็นมวยเลยสัตว์เล่นเป็นมวยเล่นเป็นโอ้โหดักพุ่ม ดักพุ่มรัวๆเล่นแต่ตรงกลางนะไปทำ wave บ้างเพื่อน